Big it up, big it up.
สวัสดีครับ อัปเดตข่าวกับหลุยส์ดิเอนะครับ บาเยิร์นนะจะเอาหรือไม่เอานะบาร์ซ่าเตรียมยื่นซื้อโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้รอบ 2 หลังเสือใต้ใจแข็งมาตลอด แม้ได้ซาดิโอมาเน่มาเสริมแนวรุกแล้วก็ตาม บาร์เซโลนาจะยื่นข้อเสนอครั้งสุดท้าย จำนวน 40 ล้านยูโร หรือประมาณ 1,480 ล้านบาทให้กับทางบาเยิร์นพิจารณาเพื่อที่จะขอซื้อโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้กองหน้าสายเลือดโปแลนด์ไปเข้าถิ่นคัมป์นูในซัมเมอร์นี้ตามรายงานจากสปอร์ตสื่อดังของสเปนเมื่อวันพุธที่ 28 มิถุนายน ที่ผ่านมานี้บาร์ซ่าอยากได้โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะวัย 33 ปีมานานแล้วนะหลังมองว่าอาจจะทำให้เกมรุกของบาร์เซโลนามีความดุดันได้อีกครั้งหนึ่งนะขณะที่ดาวเตะโปแลนด์นะก็มีเจตนารมณ์ที่จะอำลาถิ่นอาริอันอารีนาอยู่แล้วด้วยแม้ทางโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะยังเหลือสัญญากับทางบาเยิร์นมิวนิกอีก 1 ปีก็ตามด้านบอร์ดบริหารของเสือใต้นะก็พร้อมที่จะยอมแยกทางกับโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะเพียงแต่ว่าอยากได้ราคาที่สมน้ำสมเนื้ออยู่ที่ประมาณ 60 ล้านยูโรหรือว่าประมาณ 2,220 ล้านบาทเลยทีเดียวหลังบาร์ซ่าเคยยื่น 35 ล้านยูโรหรือประมาณ 1,295 ล้านบาทมาแล้วแต่ก็โดนทางด้านบาเยิร์นมิวนิกปฏิเสธไปขณะที่โอลิเวอร์คาร์ CEO บาเยิร์นยืนยันก่อนหน้านี้ว่าเสือใต้นะไม่มีแผนที่จะขายโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้แม้จะเซ็นสัญญาคว้าซาดิโอมาเน่นะเข้ามาเสริมแนวรุกแล้วก็ตามก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าบาร์เซโลนาจะสามารถคว้าโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ไปเสริมทัพในฤดูกาลหน้าได้หรือเปล่าเดี๋ยวเรามาทิ้งท้ายคลิปกันด้วยที่ 6 นักเตะนะฮะที่มีค่าตัวการประเมินลดลงมากที่สุดในซีซั่นนี้นะโดยมีนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดติดมาถึง 3 รายด้วยกันนะตามรายงานข่าวจากทรานเฟอร์มาร์เก็ตเมื่อวันอังคารที่ 28 มิถุนายนที่ผ่านมานี้การประเมินค่าตัวนะฮะคำนวณจากทั้งเรื่องอายุนะฮะตำแหน่งระยะเวลาของสัญญานะผลงานการเล่นและสถานภาพในระดับนานาชาตินะมาประกอบพิจารณาโดยเทียบเวลานี้กับเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคมปี 2021 เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่นักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนเลยนะคนแรกฮะอองโตนี่มาเซียลลดลง 29 ล้านยูโรราคาประเมินปัจจุบันอยู่ที่ 16 ล้านยูโรลดลงไป 64.4% ส่วนคนที่ 2 ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะมาคัส รัชฟอร์ดนะครับลดลง 25 ล้านยูโรราคาประเมินปัจจุบันอยู่ที่ 60 ล้านยูโรนะครับ ลดลงไป 29.4% นะครับส่วนคนสุดท้ายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะเป็นเจดอนซานโชลดลง 25 ล้านยูโรราคาประเมินอยู่ที่ 75 ล้านยูโรลดลงไป 25% ส่วนอีก 3 รายที่เหลือนะครับ เชลซีส่งเข้าประกวดนะ2คนนะครับแล้วก็มีทางด้านท็อตแนมฮอตสเปอร์อีก 1 คน เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่คนแรกของฝั่งเชลซีนะติโมแวร์เนอร์ลดลง 30 ล้านยูโรราคาประเมินปัจจุบันอยู่ที่ 35 ล้านยูโรนะครับลดลงไป 46.2% ส่วนอีก 1 คนของเชลซีนะฮะเป็นโรเมโอลูกากูนะครับลดลง 30 ล้านยูโรราคาประเมินปัจจุบันอยู่ที่ 70 ล้านยูโรนะครับลดลงไป 30% คนสุดท้ายนะครับเป็นเฮร์รี่เคนนะครับของท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับลดลง 30 ล้านยูโรนะครับราคาประเมินปัจจุบันอยู่ที่ 90 ล้านยูโรนะครับลดลงไป 25% เป็นยังไงบ้างนะสำหรับคอนเทนต์และก็ข่าวสารในวันนี้ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆนะชอบคลิปนี้นะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องหลุยส์ดิเอด้วยนะครับผม แล้วก็ฝากอีก 2 ช่องทางนะ ช่องทาง TikTok นะครับ Tiger Talk นะครับแล้วก็ Facebook Fanpage Tiger Talk ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ